สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Bike ช่องที่รวมความมันความเร็วและข้อมูลเด็ดๆของรถมอเตอร์ไซค์ทั้งใหม่และเก่าสำหรับคอไบค์ตัวจริงที่รักความแรง และหลงใหลในเสียงเครื่องยนต์แบบเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับมอเตอร์ไซค์ระดับตำนานที่ยังคงความดุดันและพละกำลังไว้ได้อย่างน่าประทับใจ กับ Yamaha VMAX ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมขุมพลัง 1,700 ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบ V4 ที่เรียกได้ว่าแค่เปิดคันเร่งก็แทบจะเหาะไปได้เลย ถ้าคุณคือสายชอบความแรงหรือหลงรักเสียงเครื่องยนต์แบบ 4 สูบ V ไม่มีทางที่จะไม่รู้จัก VMAX เพราะนี่คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่มีชื่อเสียงด้านแรงบิดและความเร็วต้นแบบจัดๆมาตลอดหลายปี และในรุ่น 2025 นี้ Yamaha ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ VMAX เอาไว้อย่างเหนียวแน่นพร้อมอัปเกรดฟีเจอร์หลายอย่างให้เข้ากับยุคปัจจุบัน ตัวเครื่องยนต์ของ VMAX 2025 ยังคงใช้แบบ V4 ขนาด 1,679 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดกว่า 200 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงถึง 166 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์แนวครุยเซอร์ที่แรงที่สุดในระดับเดียวกัน เสียงเครื่องที่ออกมาก็ยังคงความดุดันแบบ VMAX ที่แฟนๆชื่นชอบไม่มีเปลี่ยน ในเรื่องขององค์การควบคุม Yamaha ได้ปรับระบบกันสะเทือนหน้าใหม่ เป็นแบบหัวกลับ upside down ที่ช่วยให้การเข้าโค้งมั่นคงยิ่งขึ้น ด้านหลังยังใช้โช้คเดี่ยวปรับระดับได้ ที่ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในทุกการขับขี่ ระบบเบรกก็อัปเกรดมาเป็นดิสเบรกหน้าแบบคู่ขนาด 320 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ 6 ลูกสูบจาก Brembo และ ABS รอบคันช่วยให้การเบรกมั่นใจยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเจอสภาพถนนแบบไหน หน้าจอแสดงผลก็เป็นแบบ TFT สีเต็มรูปแบบมองเห็นชัดเจน แม้ในที่แดดจ้าแสดงข้อมูลต่างๆ ทั้งความเร็วรอบเครื่องเกียร์อุณหภูมิเครื่องยนต์และยังเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธได้ด้วยซึ่งเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการเทคโนโลยีทันสมัยควบคู่ไปกับพลังแรง ดีไซน์ของตัวรถยังคงความเป็น VMAX อย่างชัดเจนดุดันแข็งแรงมีความเป็น muscle bike แบบเต็มขั้นถังน้ำมันดีไซน์เท่ขนาดใหญ่เบาะนั่งต่ำทำให้ท่าทางการขี่รู้สึกมั่นใจ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 310 กิโลกรัม ถือว่าหนักพอสมควรแต่ก็ควบคุมได้ดีด้วย balance ที่ Yamaha ออกแบบมา อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนอยากรู้ก็คือราคาของ Yamaha VMAX 2025 โดยในประเทศไทยราคานำเข้าแบบประมาณการจะอยู่ที่ราวๆ1,200,000 ถึง 1,300,000 บาทแล้วแต่ดีลเลอร์และอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งเพิ่ม แต่ถ้าคุณเป็นสายสะสมหรือชอบรถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะนี่คือรถที่ไม่ได้เน้นแค่แรง แต่ยังเต็มไปด้วยคาแรคเตอร์และความขลังแบบที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ในภาพรวม Yamaha VMAX 2025 ยังคงเป็นรถที่เหมาะกับคนที่ชอบความแรงแบบไร้ขีดจำกัด พร้อมดีไซน์ที่เท่โดดเด่นไม่เหมือนใครและเสียงเครื่องที่ฟังยังไงก็ไม่มีเบื่อ ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่มีความเป็นไอคอนในตัวเอง นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Bike ช่องที่รวมความมันความเร็วและข้อมูลเด็ดๆของรถมอเตอร์ไซค์ทั้งใหม่และเก่า สำหรับคอไบค์ตัวจริงที่รักความแรง และหลงใหลในเสียงเครื่องยนต์แบบเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับมอเตอร์ไซค์ระดับตำนานที่ยังคงความดุดันและพละกำลังไว้ได้อย่างน่าประทับใจ กับ Yamaha VMAX ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมขุมพลัง 1,700 ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบ V4 ที่เรียกได้ว่าแค่เปิดคันเร่งก็แทบจะเหาะไปได้เลย ถ้าคุณคือสายชอบความแรงหรือหลงรักเสียงเครื่องยนต์แบบ 4 สูบ V ไม่มีทางที่จะไม่รู้จัก VMAX เพราะนี่คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่มีชื่อเสียงด้านแรงบิดและความเร็วต้นแบบจัดๆมาตลอดหลายปี และในรุ่น 2025 นี้ Yamaha ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ VMAX เอาไว้อย่างเหนียวแน่นพร้อมอัปเกรดฟีเจอร์หลายอย่างให้เข้ากับยุคปัจจุบัน ตัวเครื่องยนต์ของ VMAX 2025 ยังคงใช้แบบ V4 ขนาด 1,679 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดกว่า 200 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงถึง 166 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์แนวครุยเซอร์ที่แรงที่สุดในระดับเดียวกัน เสียงเครื่องที่ออกมาก็ยังคงความดุดันแบบ VMAX ที่แฟนๆชื่นชอบไม่มีเปลี่ยน ในเรื่องขององค์การควบคุม Yamaha ได้ปรับระบบกันสะเทือนหน้าใหม่ เป็นแบบหัวกลับ upside down ที่ช่วยให้การเข้าโค้งมั่นคงยิ่งขึ้น ด้านหลังยังใช้โช้คเดี่ยวปรับระดับได้ ที่ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในทุกการขับขี่ ระบบเบรกก็อัปเกรดมาเป็นดิสเบรกหน้าแบบคู่ขนาด 320 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ 6 ลูกสูบจาก Brembo และ ABS รอบคันช่วยให้การเบรกมั่นใจยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเจอสภาพถนนแบบไหน หน้าจอแสดงผลก็เป็นแบบ TFT สีเต็มรูปแบบมองเห็นชัดเจน แม้ในที่แดดจ้าแสดงข้อมูลต่างๆ ทั้งความเร็วรอบเครื่องเกียร์อุณหภูมิเครื่องยนต์และยังเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธได้ด้วยซึ่งเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการเทคโนโลยีทันสมัยควบคู่ไปกับพลังแรง ดีไซน์ของตัวรถยังคงความเป็น VMAX อย่างชัดเจนดุดันแข็งแรงมีความเป็น muscle bike แบบเต็มขั้นถังน้ำมันดีไซน์เท่ขนาดใหญ่เบาะนั่งต่ำทำให้ท่าทางการขี่รู้สึกมั่นใจ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 310 กิโลกรัม ถือว่าหนักพอสมควรแต่ก็ควบคุมได้ดีด้วย balance ที่ Yamaha ออกแบบมา อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนอยากรู้ก็คือราคาของ Yamaha VMAX 2025 โดยในประเทศไทยราคานำเข้าแบบประมาณการจะอยู่ที่ราวๆ1,200,000 ถึง 1,300,000 บาทแล้วแต่ดีลเลอร์และอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งเพิ่ม แต่ถ้าคุณเป็นสายสะสมหรือชอบรถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะนี่คือรถที่ไม่ได้เน้นแค่แรง แต่ยังเต็มไปด้วยคาแรคเตอร์และความขลังแบบที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ในภาพรวม Yamaha VMAX 2025 ยังคงเป็นรถที่เหมาะกับคนที่ชอบความแรงแบบไร้ขีดจำกัด พร้อมดีไซน์ที่เท่โดดเด่นไม่เหมือนใครและเสียงเครื่องที่ฟังยังไงก็ไม่มีเบื่อ ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่มีความเป็นไอคอนในตัวเอง นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม